ผู้ใหญ่ก็จะมา เจริญพระพุทธมนต์สวดพระพุทธมนต์ แล้วนะสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยาม พิธีเราจะเริ่มสิบโมง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องให้เรียบร้อยในเวลาเก้าโมง ดังนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่จะมาบำเพ็ญกุศลใส่บาตรในตอนเช้า ได้มาให้มาที่ศาลาการประเรียน หลวงพ่อ แล้วก็ขอนิมนต์พระคุณเจ้า โดย หลวงพ่อพระคุณนันทศรีราจารย์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองโคราชด้วยนะครับ ขอนิมนต์เดี๋ยวนี้เลยนะครับ เพราะเวลานี้ใกล้สองโมงแล้วครับขอนิมนต์พระคุณเจ้า ที่ก็คงจะ ใกล้เวลาของเราจะนาที นะครับ ในช่วงขณะนี้เราก็คงจะได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้การเรียนรัฐบาล ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ที่จะมาช่วยกันตักบาตรในเวลานี้ ขณะนี้ขอนิมนต์พระคุณเจ้าที่ได้รับอาราธนาเลยนะครับลงสู่ศาลาการประเรียน แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมที่จะมาบำเพ็ญกุศลใส่บาตรในตอนเช้าเข้ามาสู่ศาลาการประเรียน ญาติโยมมานั่งใกล้ๆหน่อยมานั่งหน้าๆหน่อย เวลา จะได้เห็นหน้ากันบ้างแม่เมื่อกี้นั่งไม่เห็นหน้าญาติโยมเลยก็แม่ใจเย้านะโยมนะ เออ
ตักข้าวอะไรกี่
อาจารย์สุเทพ
ฉีดไหมน่ะ
อาจารย์พระมาอีกสี่ลูกครับสี่ลูก มาเดี๋ยวนี้นิมนต์มาเดี๋ยวนี้เลยนะครับอาจารย์สุเทพ
เขาเขาให้เอาแก้วแก้วน้ำใสสีอิ่มไหม โอ๊ยเป็นร้อนเลย เอาแก้วสองไม้ซะ นี่เดือดแห้งแล้วเนี่ย โอ้ มันเดือดแล้วแน่ เปิดฝาไว้อย่าปิดนะมันเดือดแน่เห็นไหม โอ๊ยทำไมแคบจัง นั่นแหละดีดดี ดีด วันนี้ละ
ไอ้โยมตั้งไม่ขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก นะ ไม่ได้ตั้งว่า ตั้งวัด ขอแจ้งกับโยมแม่ครัวให้จัดสำรับมาอีก พระสมเกียรตินิมนต์เลยนะครับเอาโยมดอกรักจุดธูปเทียน เอาโยมที่กำลังจุดธูปเทียนอยู่นั้นน่ะ จุดเทียนด้วยจุดเทียนบูชาหลวงพ่อด้วยโยมใครก็ได้ จุดเทียนเลยจุดเทียน
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับตั้งนะโมบูชาพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังวุเทมา
คัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิมัง สัสสูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุตตกังวรัง พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ นิยาเท มา อิมานิมะยังพันเตโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ เกสามิสังโส นะครับ
อิตัปปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
กราบพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตโยมจะเจริญพรโยมจะบูชาโยมเพื่อที่จะ
โอ อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิมานิมะยังพันเต บังสกุระ จีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสั ทัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลา จีวรานิ สปริวารานิ ปฏิคันหายา เอสานิสังโส นิพพานเสวะ ปัจจโยโห ตุ สา
เดี๋ยวท่านมหาพิจารณาผ้า ไอ้ที่รองหมด
อ้าวทอดทีละเอาทอดเลยโยมทอดรวมๆกัน อ่าทอดรวมๆกัน
ลูกพาพอไหม
นิมนต์หลวงพี่ จับผ้าเลยครับ นิมนต์หน่อย
อย่าลืม